โอ้ยเอาให้หมดนะพม่าน้อย ครับ พาเลทที่สองก็เริ่มจะหมด
นี่ยกคนเดียวนะ2 พาเลทเนี่ย400ก้อนเนี่ยเข้าใจปะ
โอ้ยถึงว่าหมู่นี้นมเมียย้ายใหญ่ <laughs> ใหญ่ขึ้นนี่มันออกกำลังกายนะอกขึ้นใหญ่ใหญ่ นมแข็งเป๊กเลยบ้างตอนนี้ <laughs> ไม่ต้องไปฟิตเนส <laughs> ไม่ต้องไปฟิตเนสแล้ว
เฮ้ย18วันเกิดมันต้องให้ รางวัลหนักๆ
โอ้จะเอาจักดอกจักดอกจะเด็ดดอกไม้ที่บ้านแม่ให้
เอาทองสักเส้นหนึ่งก็ได้
โอ้ย เนาะ
ทองม้วนอ่ะ
ไม่ทันไรเลยงานยังไม่ทันเสร็จเลยดูนี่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 ของเขาเหลืออีกตั้งเยอะ โอ้ยเขาก่อเนี่ยเหลือตั้งเยอะนะยังก่อไม่เสร็จเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
ค่ะค่ะ
คุณจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
ลูกมือนี่ <laughs> แล้วขนมาถ้าเต็มแล้วจะขึ้นยังไงเนี่ย